Thermage ทำให้คอลลาเจนเราเนี่ยมีการกระตุ้นให้เกิดการสร้างแล้วก็ทำให้เกิดการกระชับได้ ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงณณิชาลอยชื่นนะคะ ที่ณิชาคลินิกพัทยาค่ะ วันนี้เนี่ยหมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Thermage ในการยกกระชับหน้านะคะ ก็คือหลายๆคนเนี่ยจะรู้กันอยู่แล้วว่าเครื่องยกกระชับหน้าที่ดีนะคะ มีอยู่สองเครื่องนะ ก็จะมี Thermage กับ Ulthera นะคะ ตอนนี้ที่สำหรับโลกเลยนะ คราวนี้เนี่ยตัว Thermage ต่างกับ Ulthera อย่างไร ตัว Thermage เนี่ยจะลงไปที่ตัวคอลลาเจนของเรานะคะ แล้วทำการใช้เป็นคลื่นวิทยุนะคะทำให้คอลลาเจนเราเนี่ยมีการกระตุ้นให้เกิดการสร้างแล้วก็ทำให้เกิดการกระชับได้เนาะ ฉะนั้นตัว Thermage เนี่ยจะลงพลังงานไปทั่วๆ แล้วก็ดีสำหรับคนที่มีไขมันหนา ทำให้ตัว Thermage เนี่ยจะยกกระชับทั้งตัวผิวตัวไขมัน แล้วก็ตัวคอลลาเจนใต้ผิวด้วย ส่วน Ulthera นะคะ มันเป็น focus ultrasound นะคะ เช่นมันจะลงพลังงานแบบเจาะจง มิใช่ลงพลังงานแบบทั่วๆไปแบบ Thermage นะคะ ข้อดีของ focus ultrasound ก็คือเหมาะกับคนที่ผิวบางมากๆ หรืออยากเก็บรายละเอียด เช่นมีแก้มป่องๆตรงนี้ แล้วก็โฟกัสลึกลงไปเลย หรือตานะคะ ที่ต้องยกมันก็จะโฟกัสพลังงานนะคะ ไปที่บริเวณตำแหน่งนะ คราวนี้ตัว Thermage ทำได้ตรงไหนบ้างเนาะ ทำได้ ที่บริเวณหน้าของเรานะ เช่นความหย่อนคล้อยมีร่องแก้มนะ ก็ยิงไปบริเวณแก้มนี่แหละ แล้วทำให้คอลลาเจนของเราเนี่ยมันตึงขึ้นนะ ก็คือเวลาเราจับ ตัวเนื้อเนื้อแก้มเนี่ยมันจะเหมือนดึงๆ อันนี้เขาเรียกว่าคุณภาพของคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ทำได้ตรงใต้เหนียงค่ะ เพราะว่าเหนียงของเรามันมีไขมันเนาะ Thermage จะดีที่ทำให้ไขมันมันตึงได้ นี่คือข้อดีของ Thermage ที่แตกต่างจาก Ulthera นะคะ หรือที่บอกถ้าไขมันมันก็ต้องไปถึงท้องเนาะ ที่ท้องที่ต้นแขนของเราที่ต้นขาของเรานะ เราก็สามารถที่จะทำ Thermage ได้เพื่อกระชับให้ไขมันให้คอลลาเจนใต้ผิวเราเนี่ยมันกระชับได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Thermage ตาค่ะ เป็นความสามารถของตัว Thermage เลยเนาะที่สามารถยิงเข้าไปในเปลือกตาบนโดยที่ไม่ทำให้ตาเราอะมีปัญหาได้ เช่นคนที่เวลาเรามัสคาร่าเนาะ แล้วแบบมันเหมือนเป็นรอยย่นๆใต้ผิวเปลือกตาบนเนี่ย ตัว Thermage เนี่ยก็สามารถ ปรับให้คอลลาเจนบนเปลือกตาเราเนี่ยเรียบแล้วก็ตึงได้นะคะ อันนี้เป็นความพิเศษของ Thermage คือหลังยิงออกงานได้ทันที ไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีเขียว ไม่มีช้ำ ไม่มีบวม ไม่มี downtime และก็ไม่มีสารสิ่งแปลกปลอมเข้าหน้า นะคะ อันนี้เป็นจุดเด่น วิธีการทำก็คือแค่แปะยาชา สี่สิบห้า นาที ทำเสร็จเห็นผลเลยทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วผลได้ยาวนานถึง หนึ่ง ปีนะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะทำแล้วเหมาะไหม หรืออายุน้อยอายุมากทำได้หรือยังก็มาปรึกษาหมอได้นะคะ ที่ณิชาคลินิกพัทยานะคะ แล้วเจอกันค่ะ
I'm falling behind, falling behind. I hate to separate.